สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่ผู้แสบผู้สาวทีมงานหอบสาดโอนต้นศิลป์ของอีหล่าน้องเนดีนาไข่ตะกะจันและกะอีแม่ สาวผู้ดีเถื่อนผู้เกิดมามีกรรมดำแต่สวยนี่แหละค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปของมื้อวานตอนค่ำๆ เนาะค่ะ นักฟุตบอลมันก็มาแข่งบอลแล้วค่ะ อันนี้ก็คนงานกับลูกค้าข่อยหั่นล่ะ ใส่เอาดีๆ เกิบนะ หนีแม่ หนีแม่ โอมาเฮ็ดงาน ถอย ถอย ถอยลูก โอมาทำงาน ใส่รองเท้าเร็วๆ เดี๋ยวไปซอยโอมาเร็วๆ ใส่รองเท้าลูก ใส่รองเท้า ใส่เองเถอะลูก เดี๋ยวไปเบิ่งผู้บ่าวนักเตะบอลเร็วๆ เร็ว กุด กุด โอ้ย เกือบเล่นออกตัวหนาจั่งซั่น มึงแม่ใส่ให้มา มา โทรหาป้าเต็มแล้ว โทรหาป้าเต็มมาแล้ว ป้าเต็มเอ้ย <laughs> ฮัลโหล เอ้ย ยิ้มหวานยัง ฮัลโหลมึง ฮัลโหลหาป้าเต็มมึง ฮัลโหล ป้าเต็มมึง อันนี้ก็เป็นคลิปของมื้อวานเนาะค่ะเนาะ ตอนบ่ายๆ ก่อนนักฟุตบอลสิแข่งบอลค่ะ พาลูกสาวออกมาเลาะจะจิ้งโจยก่อน ซ้ำได้ขายของพี่น้อง คันบ่พานางออกมานางก็สิโวยวายค่ะ เพราะตั้งแต่เข้าบ้านมา อันนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มจะ 5 ทุ่มแล้วเด้อค่ะ พระเอกข่อยล้างจานซอยเมีย ประธานเซ็นเอา <laughs> ตุข่อยเมื่อยเด้อพี่น้อง ตุข่อยม่วน
ไอ้นี่เนี่ย
ลูกก็ไปหาพ่อแล้วพุ่น ข้างนอกก็วัยรุ่นเตะกินม่วนกันอยู่พุ่น ในครัวก็ม่วนไปในครัว โอ้ย ชีวิต นั่นก็คนงานค่ะ มาซอยสองคน คนงานตุข่อยแต่งตัวเซ็กซี่กว่าเจ้าของร้านพุ่นเด้กา ไม่เอาดีแต่เท้า ว่าเป็นจะได้ลูกจักสามคน <laughs> อย่าถืออย่าสาอย่าดราม่ากับชีวิตครอบครัวตุข่อยเด้อค่ะ ตุข่อยเฮ็ดเวียกเมื่อย ตุข่อยก็ม่วนนำ ก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่คือชีวิตจริงของตุข่อยเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตจริงของข่อยก็แบบนี้ล่ะค่ะ ชีวิตคู่ก็ผิดกันแน่ ดีกันแน่ แต่ก็บ่เคยคิดว่าสิเลิกกันเนาะ นี่ล่ะค่ะ ผัวข่อยอย่าดราม่าผัวข่อยเด้อ ลาวเป็นคนอารมณ์ดีค่ะ คลิปหลังจากนี้ไปก็สิเป็นคลิปของมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ก็สิเริ่มต้นจากอีแม่ คนสวยแล้วก็รวยมากก็ตื่นขึ้นมาเปิดร้านละค่ะ หลังจากทำความสะอาดห้องนงห้องน้ำทุกอันทุกอย่าง ทำความสะอาดในร้านแล้ว เพราะว่าเมื่อคืนลูกค้าเขาเจ้ามาเป๊กจนเกือบฮอดตี 2 พี่น้องเอ้ย ข่อยนี่ พุ้นน่ะ เหนื่อยปานไหนฉันก็ต้องแต่งตัวสวยค่ะ เบิ่งข้างนอกเขาเจ้ากินแล้วเขาเจ้าบ่ได้เอาแก้วไป สิมีเสียงลูกสาวอื้อๆ อยู่ข้างๆ เด้อค่ะ ลูกสาวสอนนะแม่ นี่ล่ะค่ะ ข่อยก็สิได้ไปเก็บแก้วก่อน ทำความสะอาดห้องน้ำแล้ว ทำความสะอาดข้างในร้านแล้ว ก็สิไปเก็บแก้วมาไว้ล่ะค่ะ โชคดีนะ แต่ตอนข่อยอยู่ไทยนั่น ข่อยล้างถ้วยล้างชามอยู่วัดเก่ง เสิร์ฟพาข้าวอยู่วัดงานบุญเก่ง ข่อยก็เลยสู้ได้ค่ะ หลังจากนั้นข่อยก็มาแบกขวดแบกลังเบียร์เก็บไว้ถ่าลูกน้องล่ะค่ะ ตั้งแต่ข่อยอยู่อันเมืองไทยนั่น สมัยตะกี้แต่เป็นสาวส่ำน้อยนั่น ข่อยแบกมันสำปะหลังขึ้นรถเก่ง ข่อยก็เลยสู้เวียกค่ะ แค่นี้จิ๊บๆ เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดเวียกก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่อยไปโสเหล่ซ้ำลูกสาวบ่ทันได้ตื่น ลูกกับผัวบ่ทันได้ตื่น เพราะว่าเมื่อคืนนี่ลาวนอนเดิกค่ะพี่น้อง นอนเกือบตี 2 คือมันตี 2 กว่าพุ้น ข่อยบ่รู้ ข่อยนอนหลับก่อนค่ะ แข่งบอลค่ะพี่น้อง แข่งบอลอีกแล้วมื้อนี้ เอา สิไปฮ้องจังไดลูก ไปฮ้องนำเพิ่นจังได เวลาสงสารเพิ่นติ เอา ลูกสาวข่อยไปยืนฮ้องนำนักผู้บ่าวฟุตบอลบัดนี้ เอา ข่อยก็ตื่นแต่ตี 5 พุ้นล่ะพี่น้อง มาทำความสะอาดคือจั่งต้นคลิปมันล่ะค่ะ เมื่อคืนนี่ก็ปิดร้านจนเกือบตี 2 ข่อยกับลูกก็นอนหลับก่อนพระเอก จักว่าลาวไปนอนแต่ยามใด จักกินยามใด เขาเจ้ามาเป๊กคักอีหลีพี่น้อง โอ๊ย เป็นหยังคะ ลูกสาวข่อยคืองอแงแท้มื้อนี้ มันเป็นจังไดอาการน่ะสาว บอกแม่มึงดู มันเป็นจังไดลูก โอ้ย มันเป็นอยากถ่ายเซลฟี่ติ ก็เซลฟี่ไปติคะ ให้ลูกน้องมาซอยตั้งแต่ 3 โมงครึ่งพุ้นค่ะ กว่าลูกน้องสิได้มา ข่อยก็เตรียมอีหยังแล้วเบิดแล้ว เขาเจ้ามาเตะบอลแข่งบอลพี่น้อง ข่อยก็พอได้ขายของ มื้อวานนี่ก็ขายได้ 50,000 ตีเป็นเงินไทยก็ 50,000 พุ้นล่ะค่ะ 50,000 กว่าพุ้นล่ะ ถ้าเบิ่งมื้อนี้สิได้จักบาท เพราะว่ามื้อนี้ลูกค้ามาตั้งแต่ 9 โมงเลยค่ะ มาตั้งแต่ 9 โมงมาเคาะประตู บอกให้ข่อยเปิดร้าน พระเอกข่อยก็บ่ทันได้ตื่น ข่อยก็เลยได้มาเปิดร้านก่อนลาว ทั้งทำความสะอาด ทั้งเสิร์ฟ ทั้งหยัง เอาแม่นหยังล่ะสาว ให้แม่เว้านี่แม่ โอ้ ให้เว้าแหน่ อย่าเฮ็ดปากขี้ฮ้ายหลาย มันบ่สวย ผิดกันกับอันไม้เซลฟี่แล้วลูกสาวข่อย <laughs> เอาผิดกัน <laughs> ลูกสาวข่อยผิดกันกับไม้เซลฟี่ตั้งแต่เช้าพุ้นน่ะพี่น้อง เอามันเป็นจังไดคะอาการพุ้นน่ะ รถแล่นผ่านพุ้นน่ะ มาคัดแต่ห้องอยู่นี่ใจ เอาข่อยเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ข่อยสิไปเตรียมของ สิไปจัดสลัดก่อนค่ะ บ๊ายบายก่อน โอ้ย เบขี้ร้ายเลยสาวเอ้ย เออ ไป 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 โอ้ย Nein, warum nein?